สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวภัทรวรรณงามแสง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการตลาด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนมกราคม มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ กองสวัสดิการแรงงาน ประชุมคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นางสาวบุปผาเลืองสุด รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายสมพงษ์คอยแคล้ว นางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน พร้อมด้วยผู้แทนภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมได้พิจารณาคำร้องตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ของนายจ้าง บริษัทฟู้ดซันจำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง จำนวน สาม คน คำร้องนายจ้าง บริษัทจรูญลักษณ์โปรดักต์จำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สาม คน และของนายจ้าง บริษัทจรูญรัตน์อินจิเนียริ่งจำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สอง คนกองสวัสดิการแรงงาน ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน หลักสูตรการฝึกอบรม นิติกรชุมชนต้นแบบ จากมูลนิธิ ศูนย์คุ้มครองสิทธิด้านเอดส์ วันพุธที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบ นาฬิกา นายวิสุทธิ์ หงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน หลักสูตรการฝึกอบรมนิติกรชุมชนต้นแบบ ในกลุ่มประชากรที่มีความเปราะบาง ต่อการถูกเลือกปฏิบัติจากมูลนิธิศูนย์คุ้มครองสิทธิด้านเอดส์ จำนวน สิบ คน พร้อมด้วยนางดาราพันธ์ นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน โดยมีนายธวัชชัยเดช ผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการคุ้มครองแรงงาน กองคุ้มครองแรงงาน ร่วมบรรยายในหัวข้อ กระบวนการคุ้มครองสิทธิด้านแรงงาน ในบทบาทของพนักงานตรวจแรงงาน และนายธนัชช่างสาร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ กองสวัสดิการแรงงาน บรรยายหัวข้อ การบริหารจัดการด้านเอดส์ในสถานประกอบกิจการ กองสวัสดิการแรงงาน ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรม ผู้ทรงคุณวุฒิด้านแรงงาน ด้านเศรษฐศาสตร์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องกับกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน จำนวน สาม คณะ ประกอบด้วย คณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน คณะอนุกรรมการการจัดทำตัวชี้วัดการประเมินผล การดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และคณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และรับทราบคำสั่งคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เรื่องแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รายงานสรุปผลการรับจ่ายเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รายงานการบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานผลการปฏิบัติงาน ผลการดำเนินงานทุนหมุนเวียน ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ หนึ่ง ผลการสำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือสหกรณ์เครดิตยูเนียน ผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เรื่องโครงการเงินกู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน กำหนดการเข้าตรวจสอบรายงานการเงินของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหว การดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม และจังหวัดสมุทรปราการ ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนเด็กปฐมวัยได้ตามปกติ จึงได้ดำเนินการส่งมอบอาหารเสริม และอาหารว่าง ได้แก่ นมและขนม พร้อมการสแกนแบบเรียน และใบงานผ่าน คิว อาร์ Code รวมทั้งยังได้จัดทำคลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอน เผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้มีการเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ครูประจำชั้นจะมีระบบการติดตามผู้เรียนรายบุคคล ผ่านช่องทางออนไลน์ พร้อมจดบันทึกเพื่อสรุปภาพรวม และรวบรวมผลงานกิจกรรมของเด็กปฐมวัยขณะเรียนที่บ้าน กิจกรรมสุดท้าย ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ จัดตั้งจุดบริการคัดกรองเชื้อโรค พร้อมประสานขอความอนุเคราะห์จากบริษัทเหล็กสยาม ในการจัดทำห้องพักสำหรับคัดแยกกรณีพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายในพื้นที่ของศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนมกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ